ยาบาทมีความโลภมีความปรารถนามากมาย ไม่มีวันสิ้นสุดเป็นคนที่มีแต่ความคิดจองล้างจองผลาญเป็นผู้ที่ อิจฉาริษยาพวกนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องตายหากใครก็ตามที่คิดว่าเดี๋ยวเราก็ตายแล้วจะไปแข่งขันกันทำไมเราจะไปทำร้ายเขาทำไมทำไมเราไม่ทำความดีทำไมเราไม่มีความเมตตาทำไมเราไม่สร้างกุศลทำจิตใจให้ผ่องใสทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นนี่ก็ถือเป็น สติที่เรียกว่าทำให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศลตามที่พระพุทธเจ้าได้บอกไว้ว่าอนุสตินั้นก็เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ทำให้ผู้คนนั้นเกิดความเจริญก้าวหน้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากบางคนนั้นก็อาจจะเป็นผู้หลงไหลเป็นผู้มัวเมาในความสวยความงามในเรื่องของความ เจริญรุ่งเรืองในร่างกายของตนเองจนกระทั่งขาดสติคิดว่าจะต้องเป็นผู้มีความสวยสดงดงามตลอดเวลาจะต้องเป็นผู้มีวัยอันเต่งตึงตลอดเวลาแท้ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าก็ให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่มีราคะจริตเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของตัวเองและของคนอื่นให้เห็นตามความเป็นจริงแท้ที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องของการประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟไม่มีอะไรสวยงามเป็นการรวมตัวกันชั่วครั้งชั่วคราวในที่สุดเวลาผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะแยกย้ายกันออกไปก็จะกลายเป็นคนเหี่ยวจะกลายเป็นคนเฉาจะกลายเป็นคนไม่สดสวยไม่สวยงามไม่ได้เป็นคนเต่งตึงก็จะกลายเป็นคนหมดเรี่ยวหมดแรงหมดสติหมดปัญญานั่นก็คือการที่เราได้ระลึกถึง ความเป็นจริงที่อยู่ในตัวเราทำให้เราปรงสลดสังเวชไม่อยากทำผิดทำบาปไม่อยากจะไปยึดมั่นถือมั่นไม่อยากจะไปขวายคว้าเกินเหตุเกินปัจจัยเราก็จะกลายเป็นคนที่ระมัดระวังปล่อย ธรรมชาติให้เกิดขึ้นในตัวเองไม่เป็นผู้ที่ไปฝืนธรรมชาติและไม่เป็นผู้ทำให้เกิดความเล่าร้อนในจิตใจไม่เป็นผู้เรียกร้องความสำคัญสำหรับตัวเองเพราะตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรมั่นคงถาวรเป็นการรวมตัวกันของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟชั่วครั้งชั่วคราวไม่เกิน100 ปีก็จะแยกย้ายกันแล้วไม่มีอะไรที่จะรวมตัวกันได้ณเวลานี้ความแข็งแรงของเราก็ได้สูญหายไปลมทั้งหลายก็เริ่มจะหมดไฟทั้งหลายก็เริ่มที่จะมอดไหม้ไม่มีความ กระชุ่มกระชวยกินข้าวก็ไม่อยากจะย่อยไม่มีความอบอุ่นมีแต่ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินที่เรียกว่ามีผิวพรรณสวยงามเต่งตึงก็เริ่มที่จะเหี่ยวกลายเป็นผุยเป็นผงกลายเป็น หินเป็นดินเป็นทรายนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เกิดขึ้นดินน้ำลมไฟประกอบกันอยู่ในตัวเราจะเริ่มแตกสลายแยกกันไปแล้วหากพิจารณาตามความเป็นจริงก็จะเห็นว่าไม่มีตัวเราเพื่อที่จะได้คลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นนี่ก็จะเป็นเรื่องของการเจริญสติหากผู้ใดก็ตามที่เรียกว่าไม่สามารถจะหาสิ่งใดมาระลึกได้ก็ให้ระลึกถึงลมหายใจ เมื่อการที่เราทั้งหลายจะได้รู้ว่าถ้าไม่หายใจก็ตายหายใจช้าหายใจเร็วเป็นอย่างไรเพื่อจะดับอารมณ์ความฟุ้งซ่านไม่ต้องไปคิดวิตกกังวลไม่ต้องไปฟุ้งซ่านการที่เราได้เจริญสติกับเรื่องของร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ <coughs> เกิดขึ้นที่ทำให้เราได้เห็นการที่เราได้ลมเข้าไปในตัวก็ทำให้มีชีวิตอยู่เมื่อไรก็ตามหมดลมก็จะตายทันทีเราก็จะได้เอาอาการแห่งลมนั้นมาเป็นผู้บ่งบอกเป็นผู้ทำให้เกิดความสงบเป็นให้เกิดเป็นสมาธินี่ก็เรียกว่าเป็น อานาปานสติเราทั้งหลายก็จึงเอาลมที่มันเข้าไปในตัวของเราไปผลักดันให้ท้องมันเกิดความพองลมออกก็ท้องให้เกิดความยุบนี่ก็เท่ากับว่าเรานั้นได้เจริญสติเรียกว่าอานาปานสติตามที่พระพุทธเจ้าได้สอนในที่สุดถ้าไม่มีอะไรที่จะเด่นชัดก็ให้ระลึกถึงพระนิพพานว่าไม่ต้องทุกข์อีกแล้วไม่ต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายไม่ต้องมาทรมานไม่ต้องเป็นผู้ที่มีปัญหาไม่จบไม่สิ้นเราก็จะได้เข้าใจธรรมชาติเราก็จะเป็นผู้ไม่สร้างเวรสร้างกรรมแล้วก็จะไม่เป็นผู้ที่หลงผิดทำผิดการเดินทางของชีวิตก็จะกลายเป็นการเดินทางไปสู่มรรคผลนิพพานตามที่พระพุทธเจ้าได้บอกได้สอนหากบรรดาผู้คนทั้งหลายที่มีอุปนิสัยไม่ว่าจะวิตกกังวลความเครียดความ วุ่นวายจิตใจความเล่าร้อนจิตใจหากได้เจริญสติก็จะกลายเป็นผู้ที่สามารถดับความเล่าร้อยโรคทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ก็จะหายไปไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าโรคอะไรต่างๆนั้นเกิดจากการที่เรานั้นไปรักตัวเองขาดสติถ้าพิจารณาตามความเป็นจริงไม่มีใครเป็นของใครต่างคนต่างมาและต่างคนก็ต่างตายก็จะต้องแยกย้ายกันไปในที่สุดเราก็จะได้เป็นผู้ไม่เสียหายไม่เป็นผู้ทำร้ายโอกาส <coughs> ที่มาเกิดบนโลกใบนี้บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงถ้าจะให้เดินทางให้ถูกต้องตามพระพุทธเจ้าแล้วก็จะต้องเดินทางทั้งแปดนี้แปดทางนี้ก็เรียกว่ามรรคมีองค์แปดเราก็จะได้พ้นทุกข์ได้ไปสู่สุคติหากไม่บรรลุธรรมไม่ต้องไปตกนรกหมกไหม้ไม่ต้องไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก <coughs> ซึ่งเป็นที่ไปของมนุษย์อย่างมากมายและอย่างแน่นอนเพราะวันๆก็มีแต่โลภมีแต่โกรธมีแต่หลงไม่สามารถจะยุติความโลภความโกรธความหลงได้ไม่ว่าจะเป็นความโกรธเล็กน้อยเช่นความกังวลนี่ก็เป็นลูกหลานของบรรดาความโกรธโทสะทั้งหลายทั้งปวงวิตกกังวลความคิดน้อยเนื้อต่ำใจทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นบาปเป็นกรรมการอิจฉาริษยาก็เป็นโทสะเป็นความ คิดร้ายปองร้ายไม่เคยเห็นคนอื่นมีความหมายคิดอยากจะกำจัดคิดอยากจะขัดขวางคนอื่นเขานั่นก็เป็นเรื่องของมิจฉาทิฏฐิก็จะทำให้บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงต้องไปตกนรกต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นนี่ก็คือเส้นทางที่จะทำให้เราไม่ต้องหม่นหมองไม่ต้องทำให้เรานั้นจะต้องเป็นผู้เศร้าหมองและเสียใจและเสียหายบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นผู้ที่เดินทางตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราจะได้เข้าใจว่ามรรคมีองค์8คืออะไรบ้างก็มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมา อาชีโวสัมมากัมมันโตสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิใครก็ตามระลึกไว้ผู้นั้นก็จะเดินทางเข้าสู่มรรคผลนิพพานก็จะได้เป็นประโยชน์อันสูงสุดในการมาเกิดบนโลกใบนี้เป็นผู้ที่บูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติบูชาบัดนี้อานิสงส์ผลบุญที่ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้มีบุญมีบารมีได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติได้ฟังธรรมก็จะเป็นการพัฒนาไปสู่การทำให้เกิดความสำเร็จในชาตินี้และจะเป็นการปัดเป่าและปกป้องไม่ให้บรรดาโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาเบียดเบียนไม่ว่าจะเป็นคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูอุปสรรคทั้งหลายให้ไปที่ยังไม่มียังไม่เป็นก็จะได้มีไม่มีไม่เป็นให้มีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความสำเร็จทางโลกอันสูงสุดใน หน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและโชคลาภได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้ปิดประตูอบายภูมิไม่ต้องเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ยะถาวาลิวหาปุระปะลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปาชิตังตุมหังขิปสเมวะสมิชตุสาเพปุเรนตุสังกาปาจันโทปนรโสยถามานิโชติลาโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสาภโรโควินาสตุมาเตภาวันวันตารายโยสุขีติคายุโกภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสาพมังคลังรักขันตุสาปเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสาพมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสาพมังคลังรักขันตุสาพเทวตาสาพสังฆา นุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
สาธุ พรอันประเสริฐที่หลวงพ่อกฤษกิจจสาโรที่ให้มา